เพื่อนๆเคยได้ยินข่าวทุนจีนทิ้งกัมพูชาไหมครับที่แบบว่าทิ้งจนตึกราบ้านเรือนเนี่ยกลายเป็นเมืองร้างไปเลยนะครับแต่ความจริงเนี่ยคดีอาจจะพลิกก็ได้นะเพราะว่าจีนอาจจะมองกัมพูชาไปไกลเกินกว่าแค่บ่อนก็แค่เศรษฐกิจนะครับแต่อาจจะไปถึงเรื่องของกองทัพการทหารอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินเศรษฐกิจไปด้วยกันครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้พูดคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับทางกัมพูชานะครับถ้าใครได้ยินข่าวย้อนหลังกลับไปเนี่ยจะได้ยินข่าวว่าจีนมาลงทุนที่กัมพูชาเยอะมากหากดูจากแผนที่ภาพใหญ่นี่นะครับจีนกับกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้มีชายแดนติดกันนะครับไม่เหมือนกับทางเวียดนามไม่เหมือนกับทางลาวหรือว่าเมียนมาซึ่งประเทศกลุ่มนี้เนี่ยจะมีการลงทุนกับจีนหรือจีนมาช่วยเหลือโครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ยก็คงจะไม่แปลกนักเพราะว่าประเทศเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับแต่กัมพูชาเนี่ยอยู่ไกลไม่พอนะครับแต่ว่ามีเม็ดเงินจากจีนลงทุนสูงมากนะครับเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของทุกประเทศเลยครับทางด้านพนมเปญโพสต์เนี่ยนะครับก็ได้รายงานว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ลงทุนอันดับหนึ่งนะครับในกัมพูชาครับโดยกินสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงมากนะครับหรือว่าเกือบครึ่งของเงิน direct investment เข้ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นของจีนทั้งนั้นเลยครับนอกจากนั้นเนี่ยทางรัฐบาลจีนยังมีความร่วมมือกับรัฐบาลกัมพูชาในการพวกสร้างท่าเรือด้วยนะครับสนามบินเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับก็เรียกว่าความสัมพันธ์ของ2ประเทศนี้เรียกว่าเหนียวแน่นแน่นแฟ้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยมีข่าวข่าวนึงที่เป็นดราม่าเหมือนกันนั่นคือตัวสีหนุวิลซึ่งก็เป็นเมืองคล้ายๆกับทางพัทยาบ้านเรานะครับมีทะเลมีที่ท่องเที่ยวมีคนท้องถิ่นชุมชนดั้งเดิมอยู่แต่พอเมื่อทุนจีนนะครับเข้ามาสร้างคาสิโนนะเข้ามาสร้างตึกราบ้านช่องเนี่ยนะครับเมืองนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยเริ่มมีแก๊งเริ่มมีมาเฟียเริ่มมีเรื่องของยาเสพติดค้ามนุษย์เนี่ยเข้ามาตรงนี้เยอะขึ้นครับแต่สุดท้ายอย่างที่รู้กันนะครับว่าทุนจีนเนี่ยได้ทิ้งเมืองเมืองนี้ไปนะครับทำให้เมืองเนี่ยเต็มไปด้วยตึกร้างและเมืองที่น่าอยู่เนี่ยก็กลายเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่ไปซะแล้วนะครับจากการลงทุนที่ผิดพลาดอะไรแบบนี้นี่นะครับทำให้สายตาของชาวต่างชาติรวมถึงไทยเราเนี่ยนะครับก็มองว่าเฮ้ยมัน ทุนจีนมาพัฒนาจนเจ๊งหรือเปล่าจีนจะไม่กลับมาแล้วหรือไม่นะครับหรือว่าโปรเจกต์ของกัมพูชาเนี่ยจะล่มจะพับเก็บซะแล้วถ้าจีนหายไปจริงเนี่ยกัมพูชาเองจะอยู่อย่างไรนะครับเพราะต้องยอมรับว่าในช่วงปีหลังๆเนี่ยตัวเลข FDI เนี่ยครับหรือตัวเลขเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามากัมพูชาเนี่ยค่อนข้างเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้เลยครับและส่วนใหญ่เป็นเงินของจีนนะครับแต่ก็มีหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจีนเนี่ยได้ย้ายพื้นที่ไปพัฒนาหรือเปล่าเพราะตรงสีหนุวิลเนี่ยนะครับจีนมีปัญหาเรื่องของเจ้าของที่ดินเดิมหรือว่า landlord เดิมนั่นเองเนาะเรื่องของการเช่ามีการยึกยึกยักยักนะครับเจ้าของที่ดินอยากจะได้ตึกของคนจีนโกงราคาขึ้นราคาไปเนี่ยจนทุนจีนเนี่ยก็ไม่ไหวก็เรียกว่าเททิ้งหมดเลยนะครับแต่มันมีอีกโครงการนึงครับชื่อโครงการดาราสาครนะครับซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับทางทุนจีนเลยนะครับคือทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็ได้ให้สัมปทานทุนจีนนะครับพื้นที่กว่า 260,000 ไร่นะครับ 260,000 ไร่นี่คือใหญ่มหาใหญ่เลยครับทีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเจ้าของที่ landlord เก่าจะยึกยึกยักยักแล้วนะครับเพราะนี่เนี่ยเป็นการเช่าที่นะเช่าสัมปทานจากทางรัฐบาลกัมพูชาไปเลยครับตามรายงานก็จะเป็นเกาะตรงนี้เนี่ยให้เป็นที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่เป็น luxury นะครับเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์โรงแรม5ดาวสนามบินรีสอร์ทสนามกอล์ฟอีก20แห่งนะครับในฝั่งของคนท้องที่เนี่ยก็มีดราม่าด้วยนะครับบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยเอื้อต่อทุนจีนมากเกินไปนะทำการเวนคืนโดยให้ค่าตอบแทนเขาเนี่ยน้อยนิดมากครับหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ค่าชดเชยด้วยซ้ำนะครับซึ่งด้วยเหตุผลนี้ปะทำให้ทุนจีนที่อยู่ตรงสีหนุวิลเนี่ยนะครับอาจจะยกย้ายออกมาในบริเวณนี้ก็ได้ครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ส่อกลิ่นทะแม่งทะแม่งออกมานะครับล่าสุดเนี่ยทางวอชิงตันโพสต์ได้ออกมาบอกนะครับว่าทางการจีนเนี่ยได้ทำการสร้างฐานทัพลับๆนะครับที่กัมพูชาหากดูภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะอยู่ตรงกึ่งกลางของทางอินโดแปซิฟิกนะครับก็เรียกว่าไปไหนก็ใกล้หมดนะครับทั้งจีนทั้งเมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ก็พอได้ครับพอประเด็นเรื่องของฐานทัพจีนกัมพูชาเนี่ยนะครับในบริเวณอ่าวไทยเนี่ยเริ่มจะหนาหูหนาหูขึ้นมานะทางประเทศทั้งสองเนี่ยก็ทำการปฏิเสธไปนะครับทางสื่อตะวันตกได้เพ่งเล็งนะครับนั่นคือโครงการต่อเติมฐานทัพเรือเรียมเมืองสีหนุวิลเป็นความร่วมมือกันระหว่างจีนและก็กัมพูชาซึ่งพื้นที่ทางตอนเหนือของฐานทัพเรือเรียมเนี่ยนะครับจะนำไปใช้เป็นพื้นที่ของกองทัพจีนครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวว่าโครงการฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นเพียงการปรับปรุงฐานทัพเท่านั้นนะฮะเป้าหมายก็คือสร้างความแข็งแกร่งให้กับศักยภาพของกองทัพเรือกัมพูชาครับไม่ได้มีแผนการจะเอากองทัพเรือจีนไปวางแต่อย่างใดครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโครงการการขยายฐานทัพเรือเรียมเนี่ยนะฮะก็สร้างความตระหนกนะทั้งไทยบ้านเราเนี่ยจนถึงอเมริกาด้วยครับในฝั่งของรัฐธรรมนูญของกัมพูชานะครับมีการห้ามไม่ให้ตั้งฐานทัพต่างชาติในประเทศและการตั้งฐานทัพต่างชาติเนี่ยครับยังขัดต่อสนธิสัญญาปารีสในปี 1991 อีกด้วยครับและซึ่งด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าครับทางกัมพูชากับจีนก็เลยออกมาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีการทำอะไรที่นอกลู่นอกทางหรือไม่เป็นตามกฎแต่อย่างใดครับคือต้องยอมรับนะครับว่าท่าทีของผู้นำกัมพูชาในช่วงหลังๆเนี่ยก็มีท่าทีที่จะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของจีนมากขึ้นมากขึ้นนะครับหลังจากโดนผู้นำสหรัฐเนี่ยโจมตีตำหนิรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องของประชาธิปไตยเอาจริงๆเนี่ยด้วยการปกครองของกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุยกับทางจีนเนี่ยง่ายกว่าอเมริกาจริงๆแล้วครับถ้ามองดูในภาพของความสัมพันธ์จีนกับทางอาเซียนเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีทุกจุดนะยกเว้นประเทศไทยประเทศเดียวนะครับอย่างเช่นเมียนมาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ายักษ์ไข่มันดาเลเนี่ยนะฮะลาวก็เวียงจันทร์นะครับเวียดนามเนี่ยก็เพียบเลยนะครับแล้วทางกัมพูชาเนี่ยก็คือดาราสาครนั่นเองครับซึ่งเห็นภาพว่าประเทศในแถบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเลือกข้างชัดเจนครับซึ่งตรงพื้นที่ดาราสาครเนี่ยที่มีสัมปทาน 99 ปีนี่นะครับโครงการตรงนี้เนี่ยผู้ที่ก่อสร้างก็คือบริษัท Union Development Group นะครับจากประเทศจีนนะมูลค่ากว่า 3,800 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งก็มีคนเริ่มจับผิดนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของสนามบินนานาชาติขนาดใหญ่นะมีพื้นที่จอดเครื่องบินเยอะมากมีรันเวย์ที่แบบดูเหมือนจะใหญ่เกินจริงครับท่าเรือน้ำลึกนะฮะเอาจอดเรือสำราญครับแต่ว่าลึกมากอย่างนี้เนี่ยก็จอดเรือรบได้เหมือนกันนะครับซึ่งรันเวย์เนี่ยมีความยาวถึง 3,400 เมตรเลยนะครับก็เรียกว่ายาวกว่าสนามบินนานาชาติในกรุงพนมเปญเสียอีกในปี 2018 เนี่ยนะครับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์แห่งสหรัฐเนี่ยเคยส่งจดหมายไปถึงนายกรัฐมนตรีคุณฮุนเซนด้วยนะครับบอกว่าเขามีความกังวลเรื่องของโครงการดาราสาครว่าแอบแฝงวาระซ่อนเร้นทางการทหารไว้หรือเปล่าครับอีกประเด็นหนึ่งนะฮะจากสื่อ Financial Times เนี่ยก็พบว่าท่าเรือน้ำลึกรองรับเรือขนาดใหญ่เรือเดินสมุทรรวมถึงเรือด้านการทหารนะครับและเขาก็มองว่าโครงการดาราสาครเนี่ยอาจจะมีจุดประสงค์แอบแฝงจริงๆครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยก็ออกมาบอกว่าให้ข่าวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นไม่มีนัยยะอะไรแต่อย่างใดนะครับซึ่งหากดูภาพรวมจะเห็นภาพว่ายังไงชาติมหาอำนาจเนี่ยก็ต้องการมาสร้างกองทัพอยู่ในภูมิภาคนี้กันอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยก็ยังเคยมาจีบๆนะอุตภเปาบ้านเราเลยครับก็เรียกว่าเป็นฐานทัพเก่าของอเมริกานั่นแหละครับและอีกทางนะครับตรงทะเลจีนใต้เนี่ยก็เริ่มมีความกดดันมากยิ่งขึ้นด้วยนะมีข้อพิพาทกันมากมายมีการเดินเรือของชาติมหาอำนาจเข้ามาบริเวณนี้อย่างเยอะนะครับอย่างเช่นทางออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็มีความร่วมมือกับทางอเมริกาแล้วก็ทางอังกฤษทางญี่ปุ่นหรือเกาหลีเองเนี่ยก็เริ่มมีความร่วมมือกับทางนาโต้ด้วยนะครับไม่ช้าก็เร็วเนี่ยประเทศในกลุ่มนี้ก็ต้องถูกบีบนะครับให้เลือกข้างแล้วอาจจะเป็นฐานทัพในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้ครับซึ่งเห็นภาพว่าทางกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างมีความสัมพันธ์อันดีกับทางจีนมากๆเลยนะครับก็เรียกว่าคุยง่ายคุยรู้เรื่องนะครับจีนยังใช้ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นจุดสำคัญนะครับในเรื่องของเวทีกองทัพทหารเรือของจีนครับยังไงไทยเองก็ต้องระวังตัวเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าใกล้บ้านเรามากๆเลยการที่เพื่อนบ้านเนี่ยติดอาวุธขยายฐานทัพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นไงก็ดูตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการสมาชิกก็ได้ด้วยนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงทางกัมพูชาและก็จีนครับหลายคนได้ยินข่าวว่าจีนเนี่ยครับทำการเทกัมพูชานะทิ้งเมืองสีหนุวิลให้กลายเป็นเมืองร้างจีนเนี่ยไม่เอากัมพูชาแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไปดูใน stat จริงๆจะเห็นว่าจีนเป็นนักลงทุนรายใหญ่อันดับหนึ่งของกัมพูชาเลยนะครับซึ่งตัวเลข FDI เนี่ยก็สูงเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะแล้วก็มีสัดส่วนเนี่ยประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับความสัมพันธ์ของจีนกับกัมพูชาเนี่ยก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับเนื่องจากคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่องนะฮะแต่ในเมืองของสีหนุวิลมันมีปัญหาเรื่องของ landlord หรือเจ้าของที่ดินดั้งเดิมเนี่ยเกิดการเล่นแง่ทำให้ทุนจีนเนี่ยทิ้งแล้วหนีออกไปเลยครับแต่ใช่ว่าเขาจะหนีไปแค่ทีเดียวนะครับมันมีโครงการโครงการหนึ่งชื่อว่าตลาดสาครนะครับเป็นการสัมปทานนะครับจากทางภาครัฐกว่า 99 ปีโดยบริษัทของจีนเนี่ยลงทุนไปกว่า 3,000 ล้านเหรียญนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 220,000 ไร่เลยนะครับได้มีการเวนคืนกันอย่างมากมายซึ่งมีกระแสดราม่าด้วยว่าเฮ้ยการเวนคืนเนี่ยให้ราคาถูกมากหรือแบบมาจากไม่ให้ชดเชยเลยเขาเลยนะครับแล้วก็มีความเร่งรีบมากๆในการจะเวนคืนครับตามโครงการเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะทำเป็นพวกรีสอร์ทสนามกอล์ฟกว่า 20 แห่งท่าเรือน้ำลึกนะฮะสนามบินด้วยแต่สื่อในฝั่งของตะวันตกเนี่ยกลับเห็นความผิดปกตินะครับอย่างเช่นทางวอชิงตันโพสต์เองก็ออกมาบอกว่าจีนเนี่ยกำลังใช้ฐานทัพเรือของกัมพูชานะครับเป็นฐานทัพของจีนนอกประเทศอีกด้วยมีโครงการขยายกองทัพเรือเรียมนะครับรวมถึงไอ้โครงการดาราสาครนี่ก็ดูเหมือนจะมีนอกในนะครับเช่นตัวรันเวย์เนี่ยดูใหญ่กว่าความเป็นจริงท่าเรือน้ำลึกนี่ก็ลึกเหลือเกินทำใส่เรือรบได้เลยครับรวมทั้งสนามบินพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ Financial Times เองก็บอกว่าอาจจะมีวาระแอบแฝงก็เป็นไปได้ครับซึ่งดูภาพใหญ่เนี่ยก็คงจะไม่แปลกอะไรถ้าจะมีความร่วมมือกันตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า การให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งกองทัพในเมืองกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับแล้วซึ่งทางประเทศทั้งสองเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ด้วยว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือทั้งหมดครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการขยายกองทัพฐานทัพเรือเนี่ยนะครับก็สร้างแรงกดดันให้กับทางเอเชียทางไทยบ้านเรารวมถึงอเมริกาอีกด้วยในขณะที่ความตึงเครียดตรงทะเลจีนใต้เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ละประเทศถูกบีบให้เลือกข้างอย่างออสเตรเลียเนี่ยก็เรียกว่ามีความร่วมมือกับทางทหารกับทางอังกฤษและก็อเมริกาด้วยครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็เริ่มจับกับนาโต้ด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่แปลกอะไรที่จะมีการตั้งฐานทัพที่เติบโตขึ้นในบริเวณนี้ครับดังนั้นไทยเราก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.